มีอะไรอยากจะบอกรักพี่ๆน้องๆหน่อยไหม
อืม ไม่คือบ้านเราไม่บอกรักกันเลยแม้กระทั่งแม่ไม่บอกแต่ว่าบิวเชื่อว่าการกระทำมันคือ มากกว่าคำว่ารักอีก
ไม่แต่ออกรายการบอกนิดนึง
เออบอกได้ไหมเออ
ฮะ พูดไม่ได้อ่ะแบบ
ฮะ
เฮ้ย
ทำดีๆ
คือ <laughs> พูดไม่ได้จริงๆ
ออกรายการ
ในในชีวิตเจ๊เคยบอกรักโบปะ
ไม่เคย
เออบอกเคยบอกรักเฮียปะ
เนี่ยบอกต่อหน้า
เคยไหม
เออบอกดิ
พิธีกรเลย
อ่ะ
ไม่เคย นี่ถ้าเป็นที่กับพูดนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
เอ้า ถ้าไม่เคยก็แปลว่าไม่ได้รักไง
เออ
เฮ้ยบอกเร็ว
เอ้ย
บอกหน่อยสิเออเอาเป็นพี่น้องกันบางทีต้องบอกรัก
เออ
เขาจะได้ตัดซีนนี้ไปลง
กันหน่อย
TikTok
เออ
อ๋ออ๋อเอาถ้าอันนี้เป็นซีนะโอเคก็
เออเออเออ
รักโบแล้วก็รักเฮียแล้วก็เป็นห่วงมากๆนะคะ
โอ๊ ยทำผิดที่จากใจ
ไม่ถ้าเวลาบอกบอกโบก็บอกโบอ่ะบอกคนเดียวอ่ะ
กูแบบ ยากมากเลยคำเนี้ย
ไม่ต้องร้อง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 บอกจากใจไม่ต้องร้อง
อุ้ยเพิ่มเลยมิว ไอเนี่ย อันนี้เดี๋ยวขอทิชชู่ซับน้ำตามันชอบร้องไห้
ไม่มีเร็วๆเอาเลยบอกเลย
โอเครักน้องสาวนะคะ
โบโบพูดโบ
พูดแล้วเอาอะไรอีกอ่ะ
อุ้ยประทับใจอ่ะ
เออรัก
โบล่ะโบล่ะโบ
รักน้องชายนะคะ
พี่
เอาน้องชาย
<laughs> อ่ะโบโบ
โอ้โห
เอ้าเขาบอกแล้วนะ
อาเฮียเริ่มก่อน
เอ้าทำไมให้เฮีย
เอาแล้ว